ทำลายไอ้ไอ้ฟางอะไรนะจ้ะแล้วมันจะปั๊บ
นี่เทนเดอร์ครับเทนเดอร์เทนเดอร์นี่คือเทนเดอร์ครับ
อืม
เทนเดอร์อ่ะลุงก้อนถือหน่อยเออ
เดี๋ยวหน่อย
ถือหน่อย
ครับ
อ่า
เทนเดอร์เทนเดอร์ครับ
เทนเดอร์ลุงก้อน
เด้อ
นี่นะเทนเดอร์เทนเดอร์ขวดเนี้ย มัน มันหนึ่งลิตรผสมน้ำได้หนึ่งร้อยลิตรต่อสองไร่สองงานจ้ะ อ่า แล้วลุงก็ลองลองดูพอหน้ามันขึ้นอะไรขึ้นเงี้ย
ลองดูมันดีขึ้นที่ลูกก็ทำชาติไปนี่ลอง
จ้ะ อ่า
นี่สวนหนึ่งไง
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะเห็นผลถ้าใช้ตัวเนี้ยอ่าของเขาดีจริงๆลุง
อ่า อ่า อ่า
ลุงไม่ต้องกลัวลุงไม่ต้องผิดหวังเพราะว่ามันลดต้นทุน อ่า จากจากที่เราไอ้ปุ๋ยยูเรียมันลูกละพันกว่าแล้วนะลุงตอนเนี้ย
โอ้แผงจริงอ่ะลูกก็พันร้อย
จ้าข้าวโตข้าวอะไรอย่างเงี้ยลุงหนูก็จะมาตามดูลุงเรื่อยๆอ่าลุงไม่รู้จะใช้ยาตัวไหน
ใช่
จ้าลุงใช้ตัวนี้แหละจ้ะ แต่อันอันนี้เนี่ย ถ้าอย่างสมมติว่าลุงทำลุงเห็นผลนะลุงมาใช้ตัวเนี้ยมัดขอฟังลุงก็ต้องไปไถกบอะไรสักอย่างเลยจ้ะ
เออ
เราทำกันมาแล้วได้ผลตามประเทศตามอะไรเงี้ยจ้ะจ้ะแถวลาดกระบังแถวลาดกระบังปทุมอะไรเงี้ย นะ แต่ไอ้พวกไอ้ข้าวดีข้าวเด้งไม่มี
ไม่มี
อ่างั้นไม่เป็นไรพอดีย่อยสลายพวกไอ้ฟางนี่แหละลุง
พุ่มพวงก็มีส่วนน้อย
อ่าพุ่มพวงอะไรเงี้ยได้หมดเดี๋ยวมันจะเปื่อยแล้วดินดินมันก็จะดีด้วยนะมันปรับสภาพดินนะลุง
อ่าใช่อะไรมันติดมาอย่างดีแล้ว
ลุงต้องใช้ดู เพราะมันลดต้นทุน ยา
อ่ะดูส่วนผสม
ยาที่เราไปซื้อมาเนี่ย
เดี๋ยวดูส่วนผสมลุง
อ่าอันอันนี้ก็เท่ากับยี่สิบ
เดี๋ยว
กระบวยหนึ่งนี่เนี่ย
ใส่กระบอกงะ
เออร้อยซีซี เพราะว่าใส่กระบวยแต่ถ้าใส่ถัง ถ้าใส่ถังใหญ่ปั่นเลยมัน
ลอยลิตรไหนนั่นน่ะลอยซี
อ่า นั่นแหละหนูนั่นแหละหมูนั่นแหละ
เออ
อืม
ครับ
น่ะน้ำมันจะไอ้นี่เลยเนาะลุงเนาะ
สองร้อยซีซี
อ่า
น้ำมันเป็น แล้วมันจะไม่เหม็นนะลุงยาพวกตัวอื่นน่ะมันจะเหม็นมันเป็นยาไอ้พวกมีสารพิษใช่ไหมมันบั่นทอนร่างกายเราแต่นี่เหม็นไหมลุงไม่เหม็นนะ
อ่าเหม็นเอง ไม่เหม็นเนี่ย
อ่าไม่เหม็นนะเนี่ยยาตัวนี้ไม่เหม็น
ถ้าปีที่สามที่สี่เนี่ยผมไม่มีนำอย่างเงี้ย
อืมครับครับ
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ อันนี้โหมีน้ำดีเนี่ย
แรงแย่ นำแผงเข้ามาได้เดี๋ยวก็แห้งแล้วแล้วก็วิธีของแล้ว
อ่า จ้ะ
ทำมดกันได้ก็น้ำไม่พอ
โอ้
น้ำมียุคสามซะ
อันนี้ยาของเราไม่เหม็นเพราะว่ามัน
อืม
อย่างดีเลยเพราะไม่ให้แบบ เกษตรกรชาวนาต้อง
เออ
ลดละสารเคมีอะลุงอันนี้เขาทำมาโดยตรงเลย อืม
เดี๋ยวไปไม่ได้ถึงไร่ละเกียร์นั่นไร่ละเก้าสิบข้าวมันแย่หน่อยด้วย
นี่นะ
ครับ
ตรงนี้ทำไม
ของหนูก็เหมือนกันที่หนูทำอยู่อะก็ไม่ได้ถึงไม่ได้ถึงหรอก
คิดลง
แต่ที่มันเกือบจะได้ถึงน้ำท่วมไปจะหมดแล้วลุง
มดท่าเลยเนาะ
<laughs> หมดป่าเลยอย่างดี
เยอะบัดดำอ่ะ
สิบกว่าไร่อะไปก็น้ำหมดแล้วหนู
เสียหายกันหลาย
จ้ะ
ตามนี้มันสูงมัน
อ๋อ
มันชอบมันหลานข้างมันใหญ่ชอบมันพยายามเขาแล้วครับ
อ่าอ่าอ่า
นี่นะครับพ่อกำลังย่ำครับ
นี่ไม่ได้เผาตอซางนะครับ
ที่เขา
ครับลุงก้อนแกปั่นเลยครับ ปั่นแล้วก็หมักน้ำแล้วก็ย่ำ เดี๋ยวลุงก้อนก็จะฉีดเทนเดอร์นะครับ ฉีดด้วยเทนเดอร์ย่อยสลายฟางนะครับ
อืม ข้าวดีข้าวเด้ง
อืม
แต่ของลุงนาลุงก้อนไม่มีข้าวดีข้าวข้าวเด้งแต่นาลุงก้อนมี เป็นดอกเอ้ยต้นหญ้าอะไรอย่างงี้
อืม
อืม อ๋อเป็นต้นหญ้าพวกหญ้าคอมมิวนิสต์หญ้าดอกอะไรงี้ไงนาลุงก้อนอ่ะ
ได้ได้ได้
อ๋อ